สมหญิง แน่แน่แน่ มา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 ถอย ถอยมา มาไหนมา มามา มา มา สมหญิงมาแน่แน่แน่ มาเฮ้ย มา มา ดีสวยสมหญิง ดังๆโอเค สวัสดี FC แล้ว ดังๆโอเคครับ บทสูงเยี่ยมหน่อย <laughs> สวัสดีครับผมพบกับเราครับพังสมหญิงพังส้มโอครับวันนี้มารับเขาไปเล่นขี้โคลนนะครับ นี่มารับน้องสมหญิงไปเล่นขี้โคลนนะครับวันนี้ กินร้อนครับวันนี้ร้อนมากเลยครับผม ก็เลยต้องพาเขาไปหน่อยนะครับ เราพาลงไปตรงนี้นะครับ มายืนรอแล้วนะครับ มามามา เนี่ยลงไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะพาเขาไปเล่นน้ำนะครับ มามา มา สวัสดีครับผม พบกับเราครับพังสมหญิงพังส้มโอครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้มารับน้องสมหญิงไปเล่นน้ำนอนครับผม มาแล้วครับผม เดี๋ยวพาลงไปครับ ไปเล่นน้ำตรงนี้นะครับเนี่ย ที่โคลนตรงนี้ครับเดี๋ยวจัดให้เขาหน่อยครับ มาเลยครับ ลงมาแล้วครับ ครับ มา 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 เฮ้ย สมหญิง มาแล้วมา เนี่ย แน่ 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 มา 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 มาเร็วมา มาแน่ มา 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 มาเร็วมา เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา มา เนี่ย มาอาบตรงนี้เร็ว เร็วอะ มา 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 เฮ้ย มา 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 เล่นน้ำบ่ ฮะ จะเล่นน้ำหรือขี้โคลนนี่ อาบน้ำไหม ฮะ อาบน้ำไหมนี่ ฮะ อาบน้ำ ไป กินน้ำด้วยบ่ กินน้ำไหม ไป มาเร็วๆ มา มา ทั้งกินทั้งอาบเลยครับ มา มา นี่ครับ ทางไปน้ำมูลนะครับ ไปน้ำมูลนะครับ ทางนี้นะครับ เราก็จะแวะตรงนี้ครับ ให้เขาเล่นโคลนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำมูลกันครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม หนึ่งคอมเมนต์ก็หนึ่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่ช่วยคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ มี <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ กินน้ำครับ กินน้ำมูล ถึงน้ำมูลแล้วครับ น้องสมหญิงเรานะครับ คนสวยของเรานะครับ วันนี้ให้เล่นขี้โคลนไม่เล่นนะครับ วันนี้ ดันมาดามมูลอย่างเดียวเลยครับ มาน้ำมูลอย่างเดียวเลยครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามเที่ยงครับ โอ้หิวนะครับนี่ ตอนเช้าก็กินตรงนี้แหละครับผม ตอนเย็นก็จะมากิน ตรงนี้แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำมูลกันตรงนู้นครับ ลงง่ายครับ ตรงนี้มันลึกนะครับ นี่ครับ มาถึงก็กินเลยนะครับ นี่ครับ กินครับ จัดเลยครับ ส่วนพี่ส้มโอไม่ได้มานะครับ2 วันแล้วนะครับ ยังไม่ได้นำมาน้ำมูลนะครับ เอาแค่น้องสมหญิงมานะครับ เล่นนะครับ เล่นนะ จัดเลยครับ จัดเลยครับ บนสูง บน บนสูงบน อียา อ้าวสปาโคลนก็เริ่มแล้วนะครับ นี่จัดนะครับ จัดแล้วนะครับ จัดแล้วพี่น้องสมหญิงเราครับ จัดเต็มเลยครับ นู่นครับ เอาเลยครับ เอาที่สบายใจเลยครับเจ้านาย นี่ นี่แช่เลยก็ได้นะครับ อาบแล้วก็นอนแช่เลย บนสูง บน อ้าว บนหน่อยเร็ว จัดเลยครับพี่สมหญิงเรา เอา เออ อีก นี่ครับ บรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับ พาน้องมาน้ำมูลนะครับ มากินน้ำเสร็จแล้วก็ค่อยเล่นนะครับ นี่ครับ น้องสมหญิงเราครับ ถึงก็จัดเลยนะครับ นี่ หลังที่เดินมาจากทุ่งนานะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ หนึ่งคอมเมนต์ก็หนึ่งกำลังใจนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็จะมาทุกวันนะครับ เพราะว่า ร้อนนะครับ ต้องมาอาบน้ำมูลครับ มาเล่นกันหลายเชือกนะครับ แต่วันนี้น้องมาก่อนเพื่อนนะครับ วันนี้น้องมาก่อนเพื่อนนะครับ นี่ครับผม <coughs> จัดเลยครับ เออ นั่นคนสวย เล่นให้เต็มที่ไปเลยครับ เดี๋ยวพ่อมาพามาเล่นแล้ว นี่ครับ เล่นเลยครับ ให้เขาเล่นเสร็จก็จะไปมัดไว้นะครับ แล้วก็จะไปเอาพี่ส้มโอมาอาบน้ำที่บ้านนะครับ มากินน้ำครับ นี่ครับ บนสูง เล่นอีกก็จัดเต็มเลย คนสวย นี่ครับ บรรยากาศน้ำมูลครับ นี่ครับ นู่นครับ ของหมู่บ้านศาลานะครับ นี่เป็นน้ำมูลนะครับ ฝั่งนู้นก็มีช้างไปผูกแล้วนะครับ ช้างของหมู่บ้านศาลาแล้วครับ ไปหลายเชือกแล้วนะครับ ไปว่ายไปฝั่งนู้นนะครับ แต่น้องสมหญิงเราไม่กล้าไปนะครับ อ้าว หยุดแล้วบ่ อ้าว อ้าว พอแล้วบ่ คนสวย พอยัง ฮะ พอแล้ว พอยัง ฮะ พอยังเนี่ย ฮะ เล่นอีกบ่ ฮะ ยังไงเนี่ย อย่าอาบอีกหรือยังไง อย่าพอแล้ว โอ้ พอแล้วบ่ พอแล้ว ได้ยินไหมนี่ถามนี่ พอแล้ว โอ้ ทำไมถึงพอเร็วจังนี่ เดี๋ยวค่อยอาบตอนเย็นอีกเนาะ เออ เดี๋ยวจัดให้ครับ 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 เดี๋ยวพ่อจัดให้ครับลูก ลูกสาว อ๋อ เดี๋ยวจัดให้นะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ เล่นแค่นี้บ่ เดี๋ยวค่อยเล่นอีกใหม่บ่ หรือยังไงคนสวย พอแล้วบ่ ฮะ พอแล้ว พอแล้วนะ โอ้ พอแล้วก็พอครับ พอ อ่ะ พอแล้ว อ่ะ อ๋อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ หนึ่งคอมเมนต์ก็หนึ่งกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ พังสมหญิงพังส้มโอนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม